สวัสดีครับชาว Facebook ทุกท่านครับผมและชาว CP สมิงครับผมวันนี้ผมจะมา เล่นน้ำแข็งนะครับสาดถั่วครับ มาดูกันนะครับผมโอเคครับ นี้ถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเปียก มาครับ นี่ครับน้ำแข็งมีอยู่แล้วนะครับ แต่บังเอิญมันละลายครับมันต้องเทปรุงใหม่ครับผม ไม่ต้องหมดครับผม เดี๋ยวไปกินกับน้ำโค้ก เอานะครับ
ใส่น้ำเลย
ใส่น้ำ เอาละครับ พอแล้วนะครับผมโอเคครับ นี่นะครับหลักฐานครับผมโอเคนะครับ เอาแล้วนะครับผม 1 2 3โอ้ย เอาครับวันนี้ผมขอท้าต่อนะครับผม พี่ KP CP สมิงแล้วก็พี่เต้ CP สมิงครับแล้วก็อีกคนนึงก็ ขอเป็นชาว Facebook ครับ ขอท้า พี่ต้อมครับผมพี่ต้อม แฟนของพี่ผมครับ โอเคครับขอบคุณครับ